สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนที่ซ่อนในพลจะอีใจมัดลาวคู่มันนี่พาทุกคน ขึ้นมาเบิ่นไฮและอันที่สองก็คือโลเย็นตัวนบหรือว่าตัวตัวหอบเนาะตัวก็หอบเนาะเป็นจะได้ติดตามไปกันยาวเด้อ จะเป็นไหนๆจัดได้หรือบ่เนาะทุกคน เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ทุกคน เอ้ยเอาไว้นะยันติปอเลยก็มองได้เจ้าโอ้ยฮารุจะตั้งหัวตัวเลยทำนั้นทำนั้นอะไร ไอเตียเลยงานเนี้ยจะบงอะไร งานเนี้ยที่สีเนี้ยจะลบงอะไร ทุกคนจะเป็นในใดก็คือว่าอะไรเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะ กดติดตาม YouTube ซ่อนในพ้นเนาะ อยู่ดีมีแฮนตลอดไปเนาะทุกคนเนาะ มาไปกันเลยทุกคนจะไปลบยิ้มนบหัวก่อนเนาะทุกคน ปัญญากันเศร้าๆเลยทุกคน โอ้ไฮปอเถาเนาะโอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกคน เฮ็ดปวด งามเนาะทุกคนนี่ กะลาจิออบ จิปมใหม่ได้ทุกคนนี่ โอ้ทุกคน นี่ โอ้ กะลาเอา ในดินเนาะทุกคนนี่ งานแฮนทุกคน นี่ ออบหลายอยู่เนาะทุกคน นี่ นี่บรรยากาศเศร้าเลยเนาะ บรรยากาศเนาะ นี่จับฝนแล้วจัดแดดมื้อนี้สามเนาะที่สามเดือนแปดเนาะ มื้อนี้เนาะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปเทิร์นเนาะตุนนมเนาะตุนนมเนาะ บนนึงจะกลับ มาแวะ บัดเธอจะเอาเนาะบัดเธอบ่เอาเนาะ โอ้ยทุกคนตายตายมื้อนี้นะบ่มันเนาะ ยินนม นมเปล่า นะในพ้นยินสองบาทเนาะ บ่ตบจักโตเนาะโอ้บ่มันเนาะมื้อนี้เนาะ คนจะเมื่อเก็บเฮ็ด เอาไปแกงกินก่อนเนาะ แล้ว ตอนแรกมันค่อยว่ากันเนาะตอนแรก บัดเทื่อจะไปโลเนาะบัดเทื่อจะเมื่อเฮือนเนาะ เอ งานนอนทบอยมาเลย แต่ อาเวนนันเปาวี กุยแล กุยแลหมอวีมลอยเสกติกุยแลวีจะก็ติจังไว้เลย แม่น่ะมันแม่น่ะเลย งานนอนนี่ทบอยมา นี่หนูก็บ่ได้คนกินเห็ดเอาไปกินกินกันเนาะ โอ้หามันยาวสุดทุกคน ได้หลายอยู่ได้คนนี้ งามาใช่ได้ใจเลย ลั่นก่อนนะ <coughs> โอ้ยุ่งก่อนยุ่ง มามาทุกคนเฮ็ด กิน เฮ็ด ปัวเนาะทุกคนเนาะ อ่าอยากข่าวแห้งได้ทุกคน โอ้ไฟของบลุบเนาะ เนี่ยก็ไปเลย ใช่ไหม อืมไก่จีฟดแล้วทุกคน โอ้ฟดแล้วทุกคน ฝดแล้วฝดแล้วหมอหมอจะได้กินแล้วแล้วเนาะทุกคน ยินนบ หนึ่งบาทเนาะ ตบไปเรื่อยไปเก็บนังกันเนาะทุกคน นบไม่ยันในพ่อก็ยังหมดท้องหูเถอะเนาะไปเก็บนังกันเนาะ เออเวนันติปางาเตชีเวจะบอกเปียจากไงเลย อาทุงานอะไรมาสิเลย โอ้โหเห็นแล้วทุกคนนี่
มาใจไม่มาอยู่หรอ มาแห่เรามาไม่ไปป่า ก็คุยได้จะมาแห่จะไป ไปให้ตัวเราไปหาเราไหนไป แต่ว่าจะพูดตั้งว่า เราไปช่วย